สวัสดีครับ วันนี้ช่องพี่เสือให้โชคพาทุกทุกท่านมาที่ วัดศาลาลอยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาสักการะคุณย่าโมนะครับ ก็ได้นำเงินมาทำบุญกับท่านเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยถ่ายบรรยากาศมา นี่คือคาถาบูชาท้าวสุรนารีหรือย่าโมนะครับ ที่วัดศาลาลอยนะครับ จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จะพาทุกๆท่าน ไปสักการะท้าวเวสสุวรรณต่อนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของวัดศาลาลอยนะครับ ถ้าใครบนบานศาลกล่าวท่านเนี่ยครับ ท่านชอบเพลงโคราชนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนถวายสังฆทานนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะพาไป นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณนี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ท้าวเวส
แล้วก็จะทำบุญกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ได้รับโชคจากท่าน
โตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยะถะทันตาทัพภูริโตเวสะพุทธะอะระหะพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตะกาโมละเภปุตตัง ธนะกาโมละเภธนัง กา ยามหายะ
ส่วนเลขเด็ดงวดนี้นะครับ พี่เสือ
อิติปิโส
โอ้ขึ้นไว้แล้ว
ยะมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณะ
เจ็ดเก้าศูนย์ครับ
โตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยะถะทันตาทัพภูริโต
อืม
เวสะพุทธะ
ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ให้โชคดี
ท้าวเวส
จากท้าวเวสสุวรรณวัดศาลาลอยนะครับ